คุณธนาธรบอกว่าเวลาพูดถึงบ้านใหญ่ต้องดูว่านามสกุลหรือพฤติกรรม
อืม
คนเราเลือกเกิดไม่ได้ตอนเกิดมาก็นามสกุลจึงรุ่งเรืองกิจเช่นเดียวกับคุณเฮงหรือคุณวีระเดชผู้พิสิทธิ์เนี่ยว่าที่นายกอบจลำพูนคุณเฮงนามสกุลนี้แต่เขาไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนั้นธนาธรบอกว่าบ้านใหญ่ไม่ใช่นามสกุลนะฮะต้องดูที่พฤติกรรมคำถามก็คือ
อืม อืม พฤติกรรมอะไรคำว่าพฤติกรรมแบบนั้นเนี่ยมันคืออะไรเหรอฮะ มันก็เลยทำให้มาเป็นมาถึงการที่เมื่อคืนเมื่อคืนนี้ อาจารย์ปิยบุตรมาเขียนเรื่องของบ้านใหญ่สามประเด็น
คืออะไร ฮะ ก็ นิยามของคำว่าบ้านใหญ่
โอ้นะประเด็นแรกที่อาจารย์ปิยบุตรเขียนบอกว่าบ้านใหญ่เนี่ยเอ่อสามประการนะอันแรกคืออาจารย์ปิยบุตรมองว่าบ้านใหญ่เนี่ยมักจะทำงานในลักษณะของฐานการเมืองและแบ่งสัมปทานอำนาจรัฐ
อ่าอ่า สามประการ ฮะการเมืองแบบแบ่งสัมปทานอำนาจรัฐคือการใช้เงินของครอบครัวตนเองการใช้อำนาจอิทธิพลเครือข่ายตนเองเข้าไปดูแลประชาชนในพื้นที่เลือกตั้งเช่นทำบุญบริจาคแจกสิ่งของจัดบริการสาธารณะให้เองโดยไม่ผ่านอำนาจรัฐไม่รอหน่วยงานไม่ใช้งบประมาณแผ่นดินหรือใช้อิทธิพลของตนในการทำให้ตนเองอยู่ในเครือข่ายของที่ตัวตัวเองได้เปรียบเช่นฝากเข้าโรงเรียนแต่งตั้งยกย้าย คำถามก็คืออดีตนายกอบจซึ่งก็เป็นคุณพ่อของคุณเฮงเนี่ยเนาะ
อืม
ก็มีอิทธิพลในพื้นที่มีบารมีแล้วกันอิทธิพล
ครับ อืมใช่บารมีอืม
อิทธิพลทั้งบวกและลบเนาะ
อืม
คำถามก็คือ มีการ
ทำแบบนี้หรือไม่
ทำแบบนี้หรือไม่
ที่คุณอาจารย์ปิยบุตรพูดถึง
ฮะและทำไม ลูกบ้านใหญ่ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นรุ่นลูกหมดแล้วเนาะ
อืม
เป็นนามสกุลอะพูดง่ายเป็นนามสกุลในพื้นที่ต่างๆเนี่ยและเขาก็ใช้เหมือนกันไหม
อืม
คำถามเนี้ยเหมือนกันหรือไม่
อืม
หรือว่าห้ามใช้เงินอะไรเลยห้ามไปช่วยเหลือชาวบ้านสบตาประชาชนได้อย่างเดียว เออมันก็ผมว่าลักษณะของคนที่จะสะสมทุนทางสังคมในพื้นที่ต่างก็ทำกันแบบนี้แล้วรวมถึงครอบครัวของคุณหรือหรือนามสกุลของคุณ
ใช่
เฮงด้วย
อืม อันนี้รวมถึงนามสกุลของคุณธนาธรถึงของทุกนามสกุลนะเพราะว่าถามว่าเมื่อคุณเกิดมาแบบนี้แล้วคุณสนใจการเมืองมันผิดอะไรที่คุณจะไปดูแลช่วยเหลือประชาชน
ครับ
ใช่ไหม
ฮะ
อ่ะแต่อันที่สองสิบอกว่าเอ่อพอเป็นบ้านใหญ่การถ่ายโอนอำนาจผ่านการสืบทอดทางสายโลหิตการคัดเลือกคนไปดำรงตำแหน่งสมงสมัครรับเลือกตั้งไม่ได้พิจารณาจากความรู้ความสามารถไม่ได้พิจารณาจากแนวคิดแต่คิดจากสายโลหิต อันนี้อาจารย์ปิยบุตรก็ดูถูกไปเหมือนกันนะฮะเพราะว่าคุณต้องดูนักการเมืองรุ่นใหม่ที่แม้ว่าเขาเป็นนามสกุลของบ้านใหญ่ต่างๆเป็นนามสกุลของท้องถิ่นคนเหล่านี้เดี๋ยวนี้เขาก็
ใช่
เรียนจบมาไม่ใช่น้อยบางคนจบเมืองนอกเมืองนอกมาก็มาทำงานในพื้นที่
ครับคืออันนี้ใช้หลักเกณฑ์อะไรในการไปบอกว่านามสกุลอื่นที่อยู่ไม่อยู่ในพรรคประชาชนเนี่ย
อืม
คัดเลือกไม่ดีเท่า
อืม
หรือว่าคัดจากนามสกุล
ใช่
หลายเหตุผลเนี่ย ระดับที่ไปดูประวัติของนักการเมืองรุ่นลูกของบ้านใหญ่เนี่ย เรียนนอกกันมาหมดแล้ว
ครับ
ส่วนหนึ่งแล้วส่วนหนึ่งก็คือว่าโอเคมีความแรงจูงใจพิเศษก็คือว่าเขามีทุนทางสังคมในพื้นที่
อืม
มีเครือข่ายที่จะทำให้เขาได้รับชัยชนะได้ทำไมจึงไม่เลือกคนเหล่านี้
อืม
อ่าฮะลองไปดูนามสกุลของคนบ้านใหญ่หลายๆคนมันมีเยอะแยะไปหมดเลยที่มีดีมีไม่ดีเหมือนกับคนของพรรคประชาชนที่จะเลือกคนแบบบ้านใหญ่หรือไม่บ้านใหญ่ก็มีดีแบบนี้และมีไม่ดีเหมือนเหมือนกัน
ครับ
คำถามคือว่าเมื่อทำไมบ้านใหญ่เมื่อมาอยู่ในพรรคประชาชนจึงดีไปหมดขณะที่บ้านใหญ่เมื่อไปอยู่ในพรรคการเมืองอื่นๆถึงดูไม่ดีไปหมด
อืม พรรคอื่นๆเออเนี่ยแล้วอันที่สาม คุณไปหาว่าบ้านใหญ่เนี่ย อยู่ในระบอบที่สวามิภักดิ์อำนาจนิยมที่เหนือกว่าตนเองเหมือนว่าบ้านใหญ่แต่ละบ้านนะคุณชูวัฒน์ที่อาจารย์ปิยบุตรอธิบายเนี่ยที่ที่อ่านดูเหมือนกับว่าแต่ละจังหวัดเขาจะมีบ้านใหญ่ของเขาแล้วก็จะไม่ไม่ไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกันแต่ว่าบ้านใหญ่เหล่านี้เนี่ยจะไปอยู่ภายใต้ระบบสวามิภักดิ์ที่มี คนใหญ่กว่า
ครับแล้วรู้ได้ยังไงว่าคุณกรณีคุณวีระเดชซึ่งก็เป็นลูกของนามสกุลใหญ่ในพื้นที่ลำพูนเนี่ยจะไม่ต้องมีภาระแบบนั้น
อืม
เป้ที่แบก ตระกูล
อืม
เป้ที่แบกครอบครัว มันไม่ได้หนักเท่ากันเหรอ
อืม
มันก็ไม่ต่างกันไหม
อืม
อ่าฮะเพราะฉะนั้น เออ
บ้านใหญ่
มันก็จะมีลักษณะแถๆหน่อย
บ้านใหญ่ที่สนับสนุนพรรคประชาชนจะเป็นบ้านใหญ่ที่ดูบริสุทธิ์กว่าบ้านใหญ่ที่สนับสนุนพรรคอื่นเหรอฮะ
หากจะอยู่ไม่อยู่ใต้อำนาจใคร
อืมหลังตรง
ได้เท่าเท่ากับคนอื่นๆเหรอ
โอ้เหรอฮะ
เป็นเทวดามาจากไหนเนี่ยเป็นคำถาม
อืม ครับ
ฮะ
<laughs> นะฮะ
คือทำไมคนมันไม่เท่ากันไม่เข้าใจว่าในทัศนะของเอ่ออาจารย์ปิยบุตรหรือว่ากับการให้เหตุผลต่างๆของของติ่งส้มเนี่ยจึงให้เหตุผลแบบนี้อ่าฮะ
อืม ผมว่าท้ายสุดแต่คุณต้องไปฟังเสียงประชาชนในพื้นที่ดีกว่า
ใช่
ว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจเลือกคนนามสกุลนั้นกับบทบาทที่เขาได้ทำงานมาในช่วง ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ก็ได้ใช่ไหมว่าเขาทำอะไรกันมาเขาเห็นอะไรกันมาไม่ใช่ว่าคุณไปดูถูกประชาชนว่าเลือกนามสกุลนี้เพราะว่าเขาทำหนึ่งสองสามสี่ห้า เฮ้ยเขามีความผูกพันกันไง
ใช่แล้วแล้วถามว่าประชาชนรู้ไหมว่าคนเนี้ยเป็นลูกบ้านใหญ่เป็นเครือข่ายบ้านใหญ่แล้วทำไมเขาถึงเลือก
เขารู้
เขาถูกบังคับให้เลือกเหรอไม่
ไม่
คำถามคือเขาไม่ได้เขารู้ว่าเขาจะใช้ต้นทุนแบบไหนเขารู้ว่าเขาจะใช้คนที่มีรากเหง้าแบบไหนเพราะเขารู้ว่า
อืม
ความมีรากเหง้าตรงนั้นเป็นการันตีผลประโยชน์ของเขาที่คุณจะในฐานะนักการเมืองที่เขาเลือกไปจะส่งมอบผลงานและนโยบายอะไรต่างๆให้เขาได้
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นถึงที่สุดเนี่ยมันก็กลับมาคำถามสุดท้ายว่าเอ๊ะนี่กำลังจะดูถูกประชาชนหรือเปล่าแล้วบอกว่าประชาชนไม่รู้เลยในปัจจัยสามประการนี้
อืม
ทั้งเอ่อเอามาถอนทุนทั้งเอ่อเรื่องเครือข่ายอุปถัมภ์ทั้งเรื่องอยู่ใต้อำนาจใครสวามิภักดิ์ใครอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เอ่อ สวามิภักดิ์เอ่อ อืม
ทำไมประชาชนจะไม่รู้